สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัด เขียนโดยคุณสันติสุขมะโรงศรีมานำเสนอครับ โลกนับถอยหลังสู่สงครามใหญ่ ฉนวนกาซาปาเลสไตน์ ถูกปิดล้อมและโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงต่อเนื่อง เฉพาะในฉนวนกาซา มีคนเสียชีวิตกว่า แปดพัน แล้ว ส่วนใหญ่เป็นเด็กและผู้หญิง หมอบุคลากรการแพทย์ เจ้าหน้าที่กู้ภัย นักข่าว ก็เสียชีวิตจำนวนมาก ล่าสุด อิสราเอลเปิดฉากโจมตีเต็มรูปทั้งทางบก อากาศทางเรือ ไม่สนเสียงต่อต้านจากทั่วโลก แต่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ขณะที่ฝ่ายอิสราเอลก็เสียชีวิตแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง คน หนึ่ง ที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก เพิ่งจะลงมติด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น เรียกร้องให้อิสราเอลและฮามาสหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรม เปิดเส้นทางส่งความช่วยเหลือที่จำเป็นเข้าไปยังฉนวนกาซา รวมถึงปกป้องชีวิตพลเรือนผู้บริสุทธิ์ สะท้อนถึงความวิตกกังวลของทั่วโลกต่อหายนะด้านมนุษยธรรมที่กำลังเกิดขึ้น ร่างมตินี้เสนอโดยกลุ่มชาติอาหรับ ได้รับเสียงสนับสนุนจากรัฐสมาชิก ยู เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชาติ โดยมี สี่สิบห้า ชาติงดออกเสียง และอีก สิบสี่ ชาติไม่เห็นด้วย ซึ่งรวมทั้งสหรัฐและอิสราเอล สมัชชาใหญ่ ยู เอ็น ยังขอให้รัฐบาลอิสราเอลยกเลิกคำสั่งเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ที่ให้พลเรือนปาเลสไตน์ราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนทางตอนเหนือของฉนวนกาซา ต้องอพยพหนีตายลงสู่ตอนใต้ และประกาศคัดค้านความพยายามใดๆก็ตาม ที่จะบังคับเคลื่อนย้ายพลเรือนชาวปาเลสไตน์ มติของ ยู เอ็น ยังเรียกร้องให้มีการปลดปล่อยพลเรือนที่ถูกจับเป็นตัวประกันทั้งหมดในทันทีโดยปราศจากเงื่อนไข ทว่าไม่ได้มีการเอ่ยถึงกลุ่มฮามาส ฮามาสคือกลุ่มก่อการร้าย ส่วนปาเลสไตน์คือชนชาติย่อมไม่ควรจะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยใครก็ตาม การที่อิสราเอลโจมตีกาซาแบบบ้าคลั่ง มันมากกว่าการต่อสู้กับฮามาส แต่มันจะเข้าข่ายการล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์มากกว่า สอง นับเป็นบุญของประเทศไทยที่ไม่ได้พรรคก้าวไกลมาเป็นแกนนำรัฐบาล มิฉะนั้นป่านนี้ก็คงจะเอาประเทศไปเป็นลูกสมุนสงครามให้สหรัฐอิสราเอลตามแนวทางนโยบายหาเสียงที่มุ่งเลือกข้างสหรัฐ ขอเรียกร้องรัฐบาลเศรษฐาพรรคเพื่อไทย อย่าได้เอาประเทศไทยเข้าไปหนุนสงครามอำมหิตนี้เป็นอันขาด ประเทศไทยเป็นมิตรประเทศของทั้งสองขั้ว ทั้งฝ่ายสหรัฐและฝ่ายจีนรัสเซีย อิหร่าน ซาอุ ตะวันออกกลาง รวมถึงปาเลสไตน์ สาม รอยเตอร์รายงานว่านายกเบนจามินเนทันยาฮูเปิดเผยว่า กองทัพอิสราเอลได้เริ่มดำเนินการขั้นสองของสงครามกาซาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่พวกเขาเดินหน้าปฏิบัติการบุกทางภาคพื้นเล่นงานพวกนักรบฮามาส พร้อมประกาศทำลายล้างศัตรูทั้งบนพื้นและใต้ดิน ผู้คนในกาซาที่ถูกปิดล้อมถูกตัดขาดการสื่อสารจากโลกภายนอก หลังจากเครื่องบินรบของอิสราเอลยกระดับทิ้งบอมถล่มฉนวนกาซาที่อยู่ภายใต้การปกครองของฮามาสและบรรดาผู้บัญชาการฐานบอกว่าปฏิบัติการทางภาคพื้นกำลังทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ นี่คือขั้นสองของสงคราม ซึ่งเป้าหมายต่างๆชัดเจน นั่นคือทำลายศักยภาพด้านการทหารและป้องกันของฮามาสและนำตัวประกันกลับบ้าน เนทันยาฮูบอกกับผู้สื่อข่าว เราเพิ่งเริ่มต้นเราจะทำลายศัตรูที่อยู่เหนือฟ้าและใต้ดิน ฝ่ายฮามาสกล่าวอ้างในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมว่า พวกเขาใกล้บรรลุข้อตกลงกับอิสราเอลเกี่ยวกับตัวประกันมากกว่า สองร้อย คน ที่พวกเขาควบคุมตัวในกาซา แต่ทว่าอิสราเอลเตะถ่วงในเรื่องดังกล่าว อย่างไรก็ตาม โฆษกกองทัพอิสราเอลปฏิเสธรายงานข่าวนี้ โดยชี้ว่าพวกฮามาสพยายามเบี่ยงเบนเรียกความเห็นใจจากผู้คน อิสราเอลปิดล้อมและทิ้งบอมถล่มกาซามานานกว่า สาม สัปดาห์ หลังกลุ่มนักรบฮามาสบุกโจมตีเล่นงานอิสราเอลอย่างไม่คาดคิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ฝ่ายอิสราเอลเสียชีวิตกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย บรรดาผู้สนับสนุนตะวันตกโดยทั่วไปแล้วให้การสนับสนุนในสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองของอิสราเอล แต่นานาชาติเริ่มส่งเสียงแสดงความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับตัวเลขความสูญเสียจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ และเรียกร้องหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ ให้หยุดโจมตีเพื่อเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าถึงมือพลเรือนกาซา เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซาซึ่งมีประชากร สองจุดสาม ล้านคนเปิดเผยว่า มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วกว่า เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ราย ในปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแก้แค้นของพวกนักรบอิสราเอล มามูด ฮับบาส ประธานองค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์กล่าวว่า คนของเราในฉนวนกาซากำลังเผชิญกับสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการสังหารหมู่โดยกองกำลังอิสราเอลผู้รุกรานต่อหน้าคนทั้งโลก อาคารจำนวนมากมายเป็นซากปรักหักพัง ดังนั้นการหาที่หลบภัยจึงเป็นไปอย่างยากลำบาก ท่ามกลางวิกฤตปัญหาขาดแคลนทั้งอาหาร น้ำมันเชื้อเพลิงและยา นอกจากนี้ชะตากรรมของพวกเขาเลวร้ายลงไปอีกในช่วงค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เมื่อบริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตถูกตัด หลังจากถูกทิ้งบอมถล่มอย่างหนักตลอดทั้งคืน ชาวปาเลสไตน์บอกว่าเวลานี้ไม่มีที่ไหนปลอดภัย เพราะว่าระเบิดของอิสราเอลพุ่งทำลายบ้านเรือนของพวกเขาในทางภาคใต้ของฉนวนกาซาที่มีประชากรพักอาศัยอยู่หนาแน่นเช่นกัน ทั้งๆที่อิสราเอลเป็นฝ่ายบอกให้อพยพลงไปทางใต้ สี่ จับตาท่าทีและการตอบโต้จากฝ่ายที่ออกมาปกป้องปาเลสไตน์และเคยประกาศเตือนมิให้อิสราเอลบุกเข้าฉนวนกาซาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านหรือชาติอาหรับในตะวันออกกลาง รวมถึงรัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ โดยเฉพาะกลุ่มก่อการร้ายที่จองกฐินอิสราเอลและสหรัฐอยู่ก่อนหน้านี้ กองกำลังเหล่านี้จะทำอย่างไรกับการลุแก่อำนาจทำสงครามแก้แค้นของอิสราเอลภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอย่างโหดเหี้ยม โดยมีความตายของชาวปาเลสไตน์ในกาซาเป็นเหยื่อในครั้งนี้ อิสราเอลมีโอกาสถูกตอบโต้รุนแรง หรืออย่างน้อยตอบโต้เพื่อปราม ไฟสงครามมีโอกาสที่จะขยายวงกว้างสูงมาก เราคงต้องรีบอพยพคนไทยในอิสราเอลกลับบ้าน เพราะอาจไม่มีสถานที่ปลอดภัยในอิสราเอลอีกต่อไป สันติสุขมะโรงศรี Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty